ครับสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้พามาชมตู้ลำโพงนะครับตู้ ตู้เบสวาเทคนะครับวาเทคนะครับ เป็นตู้มีสองรุ่นนะครับ มีสิบแปดนิ้ว ก็ สิบแปดนิ้ว มันเป็นสองรุ่นนะครับ นะครับจะอธิบายนะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ออกงาน ซื้อมา จอดไว้เฉยๆนะครับ สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็นตู้วาเทคนะครับสิบแปดนิ้วเป็นตู้รุ่นนะครับ ดับเบิลยู ที วี นะครับ ดูความสูงต่างกันนะครับ ดับเบิลยู ที วี นะครับ อันนี้คือ ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู นะครับ ที ดับเบิลยู สิบแปด นิ้วนะครับเหมือนกันนะครับ อันนี้ตู้ ไม่ได้เช็ดนะครับ สภาพสวยนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดับเบิลยู ที วี นี่ราคาอยู่ที่ เป็นสิบแปดนิ้วเป็นรุ่นใหม่นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ดับเบิลยู ที วี นี่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สภาพสวยนะครับไม่ได้เช็ดนะครับตัวนี้ นะครับสภาพสวยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับ หรือว่า ดับเบิลยู ที นี่ก็ สภาพก็สวยเหมือนกันราคาก็เท่ากันนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกันครับ ดับเบิลยู ที นะครับ เนี่ยนะครับ ดับเบิลยู ที หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ ดับเบิลยู ที หนึ่งแปดหนึ่ง สภาพสวยนะครับโดยรวมสวยมากนะครับ สำหรับท่าน ผู้เลือกหานะครับตู้ลำโพงนะครับก็แวะมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ที่อำเภอดอนจานตำบลม่วงนาจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ <coughs> สภาพสวยนะครับราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นตู้ อันนี้เป็นตู้แฝดนะครับของน็อตนะครับน็อตซาวนะครับ น็อตซาวมีอยู่สามใบนะครับ เป็นตู้สิบแปด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพัน ห้าร้อย บาทนะครับเป็นตู้ ตู้แฝดนะครับยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ มีอยู่สามใบนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ มีอยู่สามใบนะครับแล้วก็มีเสียงกลางอีกนะครับ เสียงกลางนะครับมาชมได้นะครับเสียงกลางแบบตู้รถแห่นะครับหกล้อนะครับใส่ได้นะครับ นะครับแล้วก็เป็นตู้เสียงกลางแบบนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน พร้อมปากนะครับ หนึ่งพัน สองร้อย บาทนะครับพร้อมปากให้พร้อมปากเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับตู้เสียงกลางรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ สองพัน บาทนะครับรุ่นนี้นะครับของของ ช่างดาวนะครับ ดาวออดิโอนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยนะครับเป็นเป็นปากฮอลโหลดนะครับ มีอยู่สองใบนะครับ ราคานี้นะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ครับมาชมนะครับหรือว่าจะเป็น power amp นะครับ ทาร์ป เก้าศูนย์ศูนย์สอง กับ ไอ หกพัน นะครับหรือว่าจะหน้าลายนะครับหน้าลายใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ นี่นะครับก็ เป็นรุ่นเก่า power รุ่นเก่านะครับ modify นะครับ อ่าเป็นรุ่น ห้าร้อย สามร้อย นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เอ็น พี อี นี่นะครับหน้าลายนะครับ หรือว่าจะเป็นมิกนะครับ มิกดิจิตอลนะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทนะครับ สองของ Soundcraft นะครับ ยู ไอ สิบหก นะครับ หรือว่าจะเป็น บี พัน นะครับ บี สองพัน นะครับตัวนี้นะครับสภาพใช้งานปกตินะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ พี เอ็กซ์ เอส นะครับ แปดพันห้าร้อย นะครับ สองพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ Music ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า Music นะครับสนใจโทรสอบเดิมๆนะครับ อ่านะครับ สามพันหกร้อย อาร์ เอส นะครับ มาเลือกได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่า ห้าพัน อาร์ เอส นะครับกับเบสได้ข้างละสามได้นะครับสิบแปดนิ้วนะครับ นี่ครับ ก็เหมือนกันนะครับคุณสมบัติเยี่ยมนะครับสำหรับท่านที่มองหา power amp แรงๆนะครับ ครับยี่สิบเอ็ดได้ข้างละสองนะครับ วาเทค ห้าพัน อาร์ เอส นะครับสุดยอดน้ำเสียงเหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับมิกนะครับ Soundcraft ตัวนี้อยู่ที่ อ่า มี ซาวคาร์ที่ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทนะครับสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ หรือว่าตัวนี้นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ มิกอันโตนะครับ สนใจก็แวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ อ่านะครับหรือว่าจะเป็น ไมลอยนะครับของกิฟนะครับ ไมลอยของกิฟนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามพัน บาทนะครับไมลอยของกิฟนะครับ สนใจก็ Modify นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือว่าจะเป็น สามพันหกร้อย อาร์ เอส นะครับเอ้ย สามพันหกร้อย C สามพันหกร้อย H นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับอ้าว สนใจ C สองพันสองร้อย แปดพันห้าร้อย นะครับ นะครับ แล้วก็ สี่พันแปดร้อย ก็มีนะครับ ออยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เป็นดอก บี ที นะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วแม่เหล็ก วอย วอย วอยห้านะครับ วอยห้านิ้วนะครับ ราคาอยู่ที่ดอกละ นะครับดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจ สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ หรือว่าแหลมนะครับ ดี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับหรือว่าจะเป็นนะครับรุ่นนี้นะครับ ดอกลำโพง เอ บี แอล นะครับ ดอกละ สองพัน บาทเดิมๆนะครับมีอยู่ สิบสอง ดอกนะครับ สองพัน บาทนะครับหรือว่าจะเป็น อของ Challenger หกห้าศูนย์ นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ สองพันสี่ร้อย บาทเอาสนใจโทรสอบถามได้นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วมีหลายรุ่นนะครับ สนใจก็แวะมาเลือกชมได้นะครับ เสียงกลางนะครับ สนใจแวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรอดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ power amp แรงๆนะครับ ก็ให้ท่านได้เลือกได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สิบ ดี เก้า ดี นะครับ นะครับสนใจฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้นะครับ ขอปิดการ ไลฟ์ให้ชมนะครับวันนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ